ศิลปินสร้างอารมณ์ผสมสี นักดนตรีสร้างอารมณ์ผสมเสียง นักพูดสร้างอารมณ์ผสมสำเนียง อยู่บนเตียงสร้างอารมณ์ผสมพันธุ์ ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ ผมจะมาสาธิตการใส่ถุงยางอนามัยไก่ชนนะครับ ทำไมต้องใส่ถุงยางเพราะอะไรนะครับ วิธีการนี้นี่ไม่ใช่เรื่องทะลึ่งโกหกหรือว่าอะไรที่มันไร้สาระนะครับ วิธีการนี้เหมาะกับคนที่มีไก่พ่อพันธุ์ตัวเดียว แต่มีแม่พันธุ์หลายตัวแล้วก็ไม่มีเวลานะครับ จะเอาพ่อพันธุ์เข้าไปทิ้งในเล้าก็เสียดายขนมันบางตัวแม่พันธุ์จิกกินขนใช่ไหมครับ และบางตัวก็ ตีกันบ้าง ผสมแค่แม่พันธุ์ตัวเดียวบ้างนะครับ พ่อพันธุ์ตัวเดียวสามารถผสมแม่ไก่ได้ประมาณเป็น 10-20 ตัวได้เลยนะครับ วิธีการนี้ ก็มาดูกันเลยนะครับ วิธีการเป็นแบบไหนยังไงอุปกรณ์ต้องเตรียมอะไรบ้างนะครับ มาดูกันเลย หนึ่งนะครับ ต้องมี น้ำเกลือนะครับ ตามร้านขายยาทั่วไปนะครับ ร้านซ่อมรถไม่มีนะ ต้องร้านขายยานะครับ ตามโลตัสตามห้างก็มี อันนี้จะเป็นความเข้มข้นที่ 0.9 กรัม ต่อ 100 ml นะครับ อันนี้ไม่แพง 2 ต้องมีไซลิง 3 ต้องมีถ้วยที่สะอาดนะครับ ต้องสะอาดด้วยนะ ไม่ใช่เลอะแต่ขี้ไก่ก็ไม่ได้นะครับ แล้วก็ 4 ถุงพลาสติก ป้องกัน ไม่ให้มันปี้เข้าไปในช่องเพศของตัวเมียนะครับ ปิดไว้อย่างนี้ ผมก็เอาถุงพลาสติกนี่แหละเอามาทำอย่างนี้นะครับ เพื่อที่จะเก็บน้ำเชื้อที่มันร่วงลงมา อันนี้เหมาะกับใครรู้ไหมครับ เหมาะกับคนที่รีดน้ำเชื้อตัวผู้ แล้วได้แต่ขี้ไก่ ซึ่งมือใหม่น่ะรีดน้ำเชื้อไม่เป็นนะครับ เมื่อผมแรกๆอ่ะรีดไม่เป็นก็จะเจอแต่ขี้ไก่ ดังนั้นน่ะ วิธีการแก้ปัญหาที่ดีสุด คือต้องฝึกไก่ตัวผู้ก่อน ให้ทับเป็นนะครับ อย่างเงี้ย ฝึกให้ทับเป็น แล้ว ก็ใช้วิธีการนี้ ในการทับนะครับ มาดูกันเลยดีกว่า มาแล้ว เอาไอ้แจ้แล้วกันไอ้แจ้ นะครับ ได้ไหม ไอ้กล้องมาดูใกล้ พอหลังจากนั้นเสร็จแล้วนะครับ เราก็ได้น้ำเชื้อแล้วใช่ไหมครับ ตรงนี้นะครับ นี่เห็นไหม ตรงนี้แหละ นะครับ แล้วก็ทำการ ดูดเอา น้ำเกลือลงมานะครับ ซีซีหนึ่งนะครับ เอามาใส่ตรงนี้นะครับ แล้วก็คนอย่างนี้ เห็นไหมฮะ กล้องชัดๆไหม เห็นไหมครับมันจะเป็นน้ำขุ่นๆนะครับเจือจางออกมา เนี่ยครับสำหรับมือใหม่ที่ รีดน้ำเชื้อแล้วได้แต่ขี้นะครับ มาดูกัน อันนี้คือ1ซีซีนะครับหลอด1ซีซีนะครับ และน้ำเชื้อก็จะขุ่นๆนี่ เราสามารถที่จะฉีดตัวเมียได้5ตัวนะครับ ฉีดตัวเมียได้5ตัวต่อ1ครั้งนะครับสมมุติว่าวันหนึ่ง เราทำเช้าเราทำรีดน้ำเชื้อตัวผู้ เช้าเย็นก็ได้ ตัวเมีย10ตัว นะครับต่อตัวผู้ตัวเดียว ซึ่งเป็นวิธีการที่ดีมากนะครับวิธีการนี้นะครับอันนี้ผมกลัวว่าเชื้อมันจะตายนะครับผมจะรีบฉีดเข้าไปตัวเมีย การฉีดยังไงนะครับมาดูกันวิธีการฉีดจริงๆมันต้องมีคนช่วยทำนะครับแต่ว่า ผม ทำแค่คนเดียวได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาใคร นะครับเวลาเรารีดเราก็รีดขึ้นอย่างนี้นะครับ รีดขึ้นแบบนี้ ขึ้นอย่างนี้นะครับ ตามสรีระตัวเมียแล้วนะครับ มัน